รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตรวจเยี่ยมสอศ.พร้อมมอบนโยบายเรียนดีมีความสุขแนะหลักสูตรทันโลกทันสมัยทวิภาคีร่วมภาคเอกชนยกระดับมาตรฐานอาชีวเกษตรพร้อมมอบหลักคิดในการทำงานถูกต้องรวดเร็วประโยชน์ประหยัดค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยพลเอกอภิชาติอุ่นอ่อนประธานคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการร่วมตรวจเยี่ยมสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.พร้อมมอบนโยบายการทำงานเรียนดีมีความสุขและหลักคิดในการทำงานถูกต้องรวดเร็วประโยชน์ประหยัดพร้อมรับฟังปัญหาและให้คำแนะนำในการปฏิบัติงาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวทักทายผู้บริหารสถานศึกษาที่เข้าประชุมในแบบออนไลน์ทั้ง 5 ภาคและกล่าวในตอนหนึ่งว่าดีใจและเป็นโอกาสที่ดีในการมาพบปะพูดคุยในครั้งนี้ จากนโยบายเรียนดีมีความสุขซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญยกระดับคุณภาพการจัดการอาชีวศึกษาเน้นย้ำสอศ.ด้านการพัฒนาหลักสูตรของอาชีวะต้องเทียบเท่ากับเทคโนโลยีในปัจจุบันเช่นหลักสูตร EV ตอบโจทย์กับความต้องการของสถานประกอบการ การเรียนการสอนให้มีเครื่องมืออุปกรณ์ที่มีความหลากหลายและทันสมัยรวมไปถึงการเรียนระบบทวิภาคีโดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การเรียนในสถานประกอบการจึงเป็นโอกาสที่ผู้เรียนจะได้มีเครื่องมือที่มีความพร้อมทันสมัยลงมือปฏิบัติได้จริงซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่มีความร่วมมือกับภาคสถานประกอบการ ทั้งนี้อยากให้สอศ.ขับเคลื่อนวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพื่อยกระดับมาตรฐานชีวิตคนไทยอาชีพเกษตรด้วยการใช้เกษตรอินทรีย์และภูมิปัญญาชาวบ้านในการเรียนรู้พัฒนาและนำมาประยุกต์ใช้ในวงการเกษตรของไทย ส่วนในเรื่องของงบประมาณในการบริหารจัดการในสถานศึกษาก็เป็นสิ่งสำคัญโดยมีแนวคิดจัดทำระบบฐานข้อมูลการรับบริจาคด้วยแอปพลิเคชันมีกลุ่มเป้าหมายคือศิษย์เก่าและผู้ที่มีจิตศรัทธาหรือสถานประกอบการเพื่อต่อยอดและสร้างคุณภาพในสถานศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนให้เป็นไปตามมาตรฐานและเป็นการลดภาระครู พร้อมมอบหลักคิดในการทำงานคือถูกต้องตามหลักการจัดการเรียนการสอนรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์คิดเร็วทำเร็วประโยชน์เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติองค์กรและตนเองประหยัดคุ้มค่าอย่างยั่งยืน และแนวทางการทำงานทำดีทำได้ทำทันทีย้ำพร้อมเปิดรับฟังความคิดเห็นและตอบทุกข้อคำถาม